สงสัยเจ้าอาร์ตจะกลับมาแล้ว
แม่ครับ
อาร์ต วันนี้วันแม่นะ ลูกจะกลับมาหาแม่ไหม แม่ทำกับข้าวไว้รอลูกกลับมากินนะ ลูกชอบกินอาหารฝีมือแม่ไม่ใช่เหรอ รีบๆกลับมานะลูก แม่จะรอ
ไง นายคงกำลังนึกเสียใจอยู่ใช่ไหมล่ะ นายมองไปข้างนอกสิ เห็นรถที่พังยับเยินนั่นไหม นั่นเป็นเพราะว่านายขับรถเร็ว หลังจากที่นายดื่มมายังไงล่ะ ทำให้นายเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ เอาล่ะ คราวนี้นายก็ไปกับฉันได้ละ เฮ้ย
ผมขอกลับไปหาแม่ได้ไหมครับ ผมขอโอกาสอีกสักครั้ง แม่ผมรอผมกลับบ้านมาสามปีแล้วอะ ผมขอนะครับ ผมขอละ ผมขอนะครับ
โอเค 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 ฉันรู้แล้ว นายเลิกทำแบบนี้แล้วก็ลุกขึ้นมาได้ละ ฉันเราไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมนายถึงมาคิดได้เอาป่านนี้เนี่ย เฮ้ย ทำไมไม่ได้ผลน่ะ มันต้องไม่เป็นแบบนี้ดิ อ๋อ มีหน้าล่ะ เพราะว่าวิญญาณของนายยังมีห่วงอยู่ นายพอจะนึกออกไหม ว่านายห่วงเรื่องอะไร
ผมไม่รู้ครับ
โอเค งั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าก่อนหน้าที่นายจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย นายทำอะไรอยู่
รีบกลับบ้านไปพักผ่อนละอาร์ตและขับรถดีๆด้วย
ครับหัวหน้า ใครโทรมาวะ ฮัลโหล
อาร์ตอาร์ตช่วยเมย์ด้วย
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
มีคนจะลวนลามทำร้ายฉัน คุณรีบมานะ เดี๋ยวฉันส่ง location ให้
ได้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 
มา ตามฉันมา
ฮัลโหลเมย์ เออ คือว่า ผมดื่มเหล้ามา ผมว่าให้คุณโทรหาตำรวจให้ไปช่วยคุณก่อนดีไหมอะ
ไม่นะ ไหนคุณรับปากว่าคุณจะมาช่วยฉันไง คุณจะให้ฉันโทรหาตำรวจทำไม คุณอยากให้ฉันตายเหรอ
เออแต่ว่า
ไม่รู้ล่ะ ถ้าอีกสิบนาทีเมย์ยังไม่เห็นอาร์ต เราไม่ต้องมาเจอกันอีกในชาตินี้
ฉันคิดไม่ถึงเลยนะ ว่านายจะหลงเชื่อคำพูดแฟนง่ายๆขนาดนี้ นายนี่มันโง่จริงๆ
นี่ คุณหมายความว่าไงครับ
ถ้าคุณสงสัยเนี่ย ฉันจะพาคุณให้ไปเห็นกับตาเองเลยละกัน
แกเมื่อวานฉันไปช้อปปิ้งมาคือแบบกระเป๋าแบบสวยมากอ่ะ เมื่อวานฉันก็ไปทะเลมา จริงปะ นี่เมย์แกคิดว่าแฟนแกจะมาทันไหม แกให้เวลาเขาแค่สิบนาทีเองนะ
แกไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ ยังไงอีกสักพักเดี๋ยวเขาก็มาถึงแล้ว ยังไงเกมนี้ฉันก็ต้องชนะ
ชวนกันดีกว่า
ดื่มดื่มดื่ม
ผมเพิ่งรู้ ตลอดเวลาสามปีที่ผมคบเธอมาเนี่ย เธอจะเป็นคนแบบนี้
ตอนเนี้ยฉันก็ปลดห่วงนายได้ละ คราวเนี้ยวิญญาณของนายก็จะสมบูรณ์สักที
แม่ครับ ผมกลับมาหาแม่แล้วนะครับ
อาร์ตอาร์ตกลับมาหาแม่แล้วอาร์ตกลับมาแล้ว มาเร็วนั่งนั่งนั่งกินข้าวลูก แม่เตรียมกับข้าวไว้ให้ลูกของโปรดลูกทั้งนั้นเลย
แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ ผมผิดไปแล้วแม่
กินลูกกินเยอะๆ อาร์ตกินแกงนี้สิลูกแกงที่ลูกชอบ กินเยอะๆนะลูก
แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ
กินเยอะๆนะลูก กินแกงนี้สิลูกที่ลูกชอบ กินเยอะๆนะลูก อาร์ตลูก แม่คิดถึงลูกเหลือเกิน
เอาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ย โอ้ย มา มาจะเอาแบบนี้จริงเหรอ
ฉันจัดเต็มขนาดเนี้ย ฉันไม่ล้มเลิกง่ายๆหรอก
โอ้มา งั้นก็ เล่นกับแฟนผมเบาๆแล้วกันนะครับ
อืมถ้าแกไม่ไปฟ้าแม่ค้าส้มตำมาเป็นแฟนฉันก็ไม่ต้องทำแบบนี้หรอก
โอ้โหมา ความรักมันบังคับกันไม่ได้นี่นา
อืมถ้าเยแม่ค้าส้มตำของแกน่ะ ไม่ผ่านมาตรฐานของฉันแล้วก็ ฉันไม่ให้แกแต่งงานกันแน่ๆ
โอ้โห รับทราบครับมา
ว่าแต่ เยแม่ค้าส้มตำแฟนแกน่ะอยู่ซอยนี้แน่นะ
อืมใช่ครับซอยเนี้ย
เออแล้วชื่ออะไรล่ะ
ชื่อเบบีเอ้ย ชื่อบีครับแม่
เออ ชื่อบีงั้นจะรออะไรล่ะกลับไปได้แล้ว
โหมาทางดุซะแล้ว
ไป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 
ก็ได้ครับ take care นะหมา
จ้ะโอเคจ้ะจ้ะ
take care นะ อืม อืม ไป
อันแม่ค่ะเอาไก่ปิ้งอันนึงเด้อแล้วก็อันเอาตำบักหุ่งกับปูปลาแดกนะ
จ้า
อัน อืมมีหยังอีกล่ะกินกินหยังดีเนาะ หนูเอาน้ำตกค่ะ
โอ๊ยใจเย็นๆ สั่งอย่างเงี้ยฉันจำไม่ทันหรอก จดมาอยากกินอะไรน่ะ ไปนั่งก่อนปะ
เออทำเป็นนางอยู่โต๊ะเด้อเขาสั่นน่ะเดี๋ยวต้องมาเอาไปไปโจ๊ดไปโจ๊ดสูงอ่ะไปโจ๊ดหนีหนีหนีโจ๊ดเอา โจ๊ดแม่เขา
เนี่ยเหรอร้านส้มตำแฟนเจ้าฟิล์ม อย่าบอกนะ ว่าผู้หญิงคนนั้นคือบี โอ้ย ไอ้เจ้าฟิล์มเนาะไอ้เจ้าฟิล์มจะหาเมียทั้งทีจะหาให้มันดีกว่านี้ก็ไม่ได้ โอ้ย
เฮ้ย
พี่ พี่ทำอะไรเนี่ยไม่เห็นแล้วว่าฉันตำส้มตำอยู่อ่ะ
ทำไม แล้วใครสั่งให้แกไม่จ่ายหนี้ฉันวะ
เบาๆพี่เดี๋ยวลูกค้าก็ได้ยินหนีหมดหรอก เดี๋ยวก่อนจ้ะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปพี่พี่จ๊ะโหหมดกัน อดขายของเลย
นี่ แล้วจ่ายหนี้ฉันมาด้วย
พี่ก็ฉันบอกพี่แล้วไงว่าฉันยังไม่มีแล้วพี่เล่นไล่ลูกค้าฉันแบบเนี้ยแล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายหนี้พี่
เรื่องของแกเลยวะ แล้วใครแกเบี้ยวหนี้ไม่จ่ายหนี้ฉันวะฮะ
โถพี่ฉันไม่ได้เบี้ยวฉันแค่จ่ายช้าเองอะ แล้วพี่เล่นมาทำรุนแรงขนาดเนี้ยเนี่ยมันเครื่องมือทำมาหากินฉันนะพี่
นี่มันหนี้นอกระบบเว้ย มันก็ต้องทวงกันโหดงี้แหละ ใครใช้แกมายืมฉัน
ก็ฉันคิดว่าเราเป็นคนรู้จักกันอีกอย่างฉันก็ไม่ได้ยืมพี่เยอะซะหน่อย
เรื่องเงินน่ะไม่มีคนรู้จักเว้ย มีแต่พี่มดกับไอ้พวกลูกหนี้ เข้าใจไหม ฉันให้เวลาแกอีกสามวันแล้วกันนะ ถ้ามาคราวหน้าไม่ได้อะ ไอ้ร้านกุโลกุโสเนี่ย พัง
นี่แฟนเจ้าฟิล์มติดหนี้นอกระบบด้วยเหรอ โอ้ยตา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 ย แค่นี้ก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นลูกสะใภ้ฉันแล้วโอ้ย เจ้าฟิล์ม หนูจ๊ะ ป้าขอข้าวกินหน่อยได้ไหมป้าไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว
โถป้า ป้านี่มาผิดจังหวะจริงๆเลยนะมาตอนที่ฉันอารมณ์ไม่ดีอยู่ด้วย แต่ก็เอาเถอะ ไหนๆก็ไหนๆละลูกค้าก็หนีฉันหมดละไม่ได้ขายของป้าไปนั่งรอก่อนป้าเดี๋ยวฉันเอาของกินไปให้
ขอบใจมากจ้ะ
อ่ะป้า ถ้าไม่อิ่มบอกนะเดี๋ยวฉันเอามาเพิ่มให้
จ้ะ
ว่าแต่ ป้าไม่ใช่คนเล่ร่อนแถวนี้นี่
ป้ามาไกลจ้า เออว่าแต่หนูเป็นอะไรเหรอเห็นหนูบอกว่าอารมณ์ไม่ดีอ่ะ
อ๋อ ก็โดนทวงหนี้เนี่ยสิป้า ฉันผิดเองแหละที่ไปกู้หนี้นอกระบบมาเลยโดนพี่มดทวงโหดไปหน่อยเล่นเอาซะลูกค้าหนีไม่เข้าร้านเลย
แล้วทำไมหนูไม่ใช้หนี้เขาล่ะ
ถ้าฉันมีฉันก็ใช้ไปแล้วล่ะป้า แต่ลำพังขายส้มตำอ่ะกำไรนิดเดียวจะไปพอใช้หนี้อะไร คันจะขายแพงก็สงสารลูกค้า กลัวลูกค้าจะซื้อไม่ไหว ยิ่งช่วงเนี้ยคนยิ่งลำบากกันเยอะอยู่ด้วย จะให้ฉันค้ากำไรเกินควรเอาเปรียบลูกค้าเพื่อหวังรวยทางลัดฉันก็ไม่กล้าทำหรอกจ้ะ
อืม แล้วหนูไม่มีคนช่วยเหรอ แล้วหนูมีแฟนหรือไหม
มีสิจ๊ะป้าแฟนอะแฟนหนูเขารวยมากด้วยนะ แต่หนูก็ไม่เคยขอเงินเขาหรอกนะจ๊ะหนูไม่อยากให้เขาคิดว่าหนูคบเขาเพราะเงินอะ อ้าวป้ารีบกินเถอะหนูต้องไปทำธุระต่อ
ทำธุระอะไรเหรอจ๊ะหนู
ธุระแถวนี้แหละป้าถ้าป้าอยากรู้ป้าจะตามไปดูก็ได้นะ
จ้ะจ้ะ นี่หนูเราจะไปไหนกันจ๊ะ
เดี๋ยวป้าก็รู้ พี่จ๊ะ พี่จ๊ะข้าวจ้ะพี่
โอ้นางบีมาแล้วโอ้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ข้าวจ้ะพี่
ครับ
นางบีนางบีนางบี พี่ ของพี่อ่ะเอาไปสองกล่องเลยนะจ๊ะ กินเยอะๆนะจ๊ะจะได้มีน้ำนมให้ลูกกิน
ธุระของหนูก็เอาข้าวมาแจกคนจรจัดหรอกเหรอ
ใช่จ้ะป้า คนพวกเนี้ยเขาน่าสงสารนะป้า ข้าวก็ไม่มีกิน บ้านก็ไม่มี หน่วยงานไหนก็ไม่มีมาช่วยเลย ลำพังตัวหนูเองก็ไม่ค่อยมีเงิน ก็เลยต้องไปกู้หนี้นอกระบบ เพื่อมาเป็นทุนซื้อข้าวให้คนจรจัดกินเนี่ยละจ้ะ
ที่แท้ หนูก็ไปกู้หนี้นอกระบบเพื่อเอามาเลี้ยงคนจรจัดนี่เอง
ใช่จ้ะป้า ถ้าหนูไม่ช่วย แล้วใครจะช่วยล่ะ ป้าป้าข้างหน้ายังมีคนเล่ร่อนอยู่อีก เขาคงรอข้าวจากหนูแน่ๆ
ขอบคุณครับ
อ้าวป้า วันนี้มาสักค่ำเชียร์ เดี๋ยวป้าไปนั่งรอก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันเก็บของเสร็จแล้วฉันจะเอากับข้าวไปให้ พี่มด
ครบกำหนดแล้ว จ่ายหนี้มา
คือว่าพี่
<laughs> ฉันกะแล้ว ว่าแกต้องไม่มีจ่าย แล้วฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ถ้าวันนี้ไม่มีจ่ายอ่ะ ฉันน่ะ จะพังร้านแก
พี่ใจเย็นๆก่อนนะคุยกันก่อน
ไม่คงไม่คุยแล้วเว้ย คุยมาหลายทีแล้ว วันนี้ มันต้องใช้กำลังแล้ว
หยุดนะ แม่หนูคนนี้เป็นหนี้แกเท่าไหร่
<laughs> ป้า หาเนี่ยก็มีปัญญาจ่ายแทนงั้นน่ะ หาปัญญาซื้อข้าวเองกินก่อนดีไหม
ฉันถามว่าเท่าไหร่
<laughs> ห้าหมื่น ดอกอีกสองพันห้ามีปัญญาไหม
ห้าหมื่นดอกสองพันห้า
ใช่
สองหมื่นห้า ห้าหมื่น หนึ่งพัน สองพัน สองพันห้า เอาเงินไป ห้าหมื่นสองพันห้า ฉันใช้หนี้แทนแม่หนูนะทีนี้ก็หมดปัญหาแล้วนะ
ป้า ป้าไปเอาเงินเยอะขนาดนี้มาจากไหนจ๊ะ
เงินของป้าเอง เอาเป็นว่าป้าจ่ายค่าข้าวหนูที่ป้ามากินทุกวันก็แล้วกัน ได้เงินแล้วก็ไปสิ
เออ
ป้า เงินเยอะขนาดนั้นน่ะ ป้าต้องใช้เวลาเก็บทั้งชีวิตแน่ๆ ป้าเอามาใช้หนี้ฉันทำไม
เงินแค่เนี้ยสำหรับป้าน่ะจิ๊บจิ๊บ
หมายความว่ายังไงอะป้า
ก็หมายความว่า ป้ามีเยอะกว่านี้ เป็นหมื่นเป็นแสนเท่าไงล่ะ
นี่ป้าพูดอะไรของป้าเนี่ย ป้าเป็นใครกันแน่คะ
เป็นแม่เราเองอะ
ฟิล์ม
มา
นี่หมายความว่าป้าเป็นแม่ของฟิล์มเหรอคะ
ใช่ ฉันเป็นแม่ของตาฟิล์ม ที่ฉันต้องทำแบบเนี้ยก็เพราะฉันจะต้องมาพิสูจน์เพราะแฟนของลูกชายฉันน่ะเป็นคนดีมีคุณสมบัติพอที่จะเป็นลูกสะใภ้ฉันหรือเปล่า
สสะใภ้ นี่ป้าหมายความว่ายังไงอะคะ
ก็ <laughs> เอาเป็น ทำให้ทุกอย่างเป็นทางการแล้วกันเนาะ นะมานะ แป๊บนึง
มาช่วย อืม
โอเค
ฟิล์มนี่คุณทำอะไรคะเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้ บี แต่งงานกับเรานะ นี่แม่ไฟเขียวให้เราสองคนแล้วนะ
ฟิล์ม
รีบตอบตกลงสิ ขืนชักช้าเดี๋ยวฉันเปลี่ยนใจนะ
แต่งค่ะแต่ง
มา
หนูต้องขอบคุณคุณป้ามากๆเลยนะคะ ทั้งๆที่คุณป้าก็รู้ว่าหนูเป็นแค่แม่ค้าส้มตำ แต่ป้าก็ยังยอมยกลูกชายป้าให้กับหนู
ใครบอกว่าฉันยอมยกลูกชายให้เธอ
อ้าว
เธอต่างหาก ที่ต้องมาเป็นลูกสาวฉัน อีกคนหนึ่ง และต่อไปเนี้ย ก็ต้องเรียกฉันว่าแม่ เข้าใจไหม
ค่ะคุณแม่
Thank you นะมา
แม่เข้าใจแล้วแหละ ว่าทำไมแกรักผู้หญิงคนนี้ เพราะแม่ได้สัมผัสด้วยตัวเอง ผู้หญิงคนนี้เป็นคนดีจริงๆ
ใช่นะ ไม่ใช่ดีธรรมดานะ ดีดี ขอบคุณครับ